ำแข็งหนึ่งกระสอบแล้วก็แช่ของแช่เครื่องดื่มเวลาขายของรถพ่วงข้างนะ จะได้ไหมเรามาดูกันเพื่อนๆที่เพื่อนๆถามมาว่าจะใช้แบบครั้งละหนึ่งกระสอบนะ คือขนาด สี่สิบ ลิตร แต่ว่าใส่พ่วงข้างได้ไหมใช่ไหมเขาเรียกซาเล้งพ่วงข้างนะ มันจะพอดีเลยทุกคนใส่แบบใส่ทางเนี้ยอ่าหน้ากว้างแบบพอดีเป๊ะ แล้วก็ปึ๊บลองดูซิเห็นไหมว่ามีพื้นที่วางได้อีกเยอะเลยเพื่อนๆ เปิดได้แบบนี้จาก สี่สิบ ลิตร ถ้าคิดว่ามันเล็กไปใช่ไหมเราขยับ หกสิบ ลิตรนะอึ๊บอ่า มันติดมันติดรูระบาย ทุกคนมันติดรูระบายน้ำนิดหน่อยนะ แต่ว่าขยับขยับเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นะ มันติดมันติดไอเนี่ยรูระบายน้ำเราก็ขยับขยับนิดนึงนะ แต่ว่าช่องของน้องเนี่ย มันจะพอดีเลยทุกคน มันแน่นทุกคนมันมันฟิตมันแน่นมาก ได้อยู่ก็จะประมาณนี้ เปิดปั๊บมันอาจจะติดก็ต้องขยับนิดนึงนะเพื่อน อันนี้ระวังแบบฟาดหัวนะ ต้องเหยียบมานี้แล้วก็เออเปิดอย่างเงี้ย พิกัดด้านล่าง จริงๆ ขนาดสูงสุดคือร้อยลิตรตรงเนี้ย คือใส่ได้นะ